สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ยายณีชนบทไมเรนนะจ๊ะ ตอนนี้อยู่คอนโดเด้อค่ะพี่น้อง อยู่เมืองไทยแล้วเด้อ วันนี้จะมาทำหยังเนาะ สิมาตำส้มตำจ้า ตำแตงเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย ของแซ่บๆ บ้านเฮาเด้อ <laughs> เห็นบ่ สากบักใหญ่ๆ เด้ เห็นบ่เนี่ย เห็นบ่ เอ้ย พุ้นน่ะ ใส่กระเทียมทั้งสองหัวเด้อค่ะพี่น้อง นี่ อันนี้สิตำแตง ตำแตง ใส่บักพริก มันเห็นบ่ บักพริกแล้วพี่น้อง เบิ่งเด้อ เอ้ย คักบ่ บักพริกเม็ดบักเด้งเด้อ เอามันสัก 4 เม็ดเนาะ ให้มันเด้งเด้ง เสียงแหบๆ เป็นหวัดนิดๆ ตัวพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ นี่ นี่มีนี่ตัว มีบักแตงแล้วค่ะพี่น้อง บักนาว ตำแบบง่ายๆ แล้วก็น้ำปลาร้าแบบบ้านๆ นะคะ แล้วที่นี่มีหยังบ่ มีแกงหยังนะ ใบยะนางหน่อไม้นะคะ ไปซื้อมา <laughs> 50 บาท แล้วมีหยังอีกเนาะ เดี๋ยวโซจักหน่อยเด้อ เอ้ย โซของกินนะที่นี่ พี่น้อง พี่น้อง มีปลาส้มพร้อมด้วยนี่ เห็นบ่ มีปลาดุกพร้อม เห็นบ่ โอ้ย แซ่บขนาดนี้ ไปเบิ่งเด้อ สุดยอดค่ะพี่น้องเอ้ย มารัวๆ เลยทีเนี่ยเฮาอะ ตำก็ทีเนี่ย ตำปะยาปักปักเด้อ ตำแห้งกระเด็นเข้าตา <laughs> โอ้ย เสียงครกเพิ่นน่ะ เห็นบ่ อยู่เมืองนอกบ่ได้ยินเสียงครกแล้วพี่น้อง เดี๋ยวทำตัวยุ่งๆ หน่อย <laughs> เขาว่าทำหยังวะ ตำส้มตำค่ะ ตำส้มตำ เสียงดังไหม นี่เห็นบ่ เขานอน เขากำลังนอนกันอยู่ แซ่บๆ เลยพี่น้องเอ้ย ตำแบบง่ายๆ พี่น้อง บ่ต้องใส่หยังมากมาย สไตล์นี้เด้อ อันนี้ก็สิสับ เดี๋ยวเขาต้องปรุงก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ชูรสนิดนึงนะคะ กินมากกินน้อยก็ใส่นิดๆ หน่อยๆ นะคะ สักช้อนหน่อยๆ พอ แล้วก็เยอะเยอะเยอะน้ำตาลนิดนึง น้ำตาลนิดนึง น้ำตาลนิดนึง บ่หลาย บ่หลาย คนกินนำเขาบ่ชอบน้ำตาล แล้วน้ำปลานิดหน่อย นิดหน่อย ใส่น้ำปลานิดหน่อยนะคะพี่น้อง เยอะๆ เยอะๆ นี่แน่ เห็นบ่